ตะเวนก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย มาตามสัญญาเนาะ บอกว่าตะเวนออกแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งไหม มาถ่ายตามสัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ การสัญจรไปมาก็สะดวกสบาย โอ้รถเขาข้ามแล้วพี่น้อง สายแหน่จักหน่อยกะ สิมีรถ มีทุกแบบรถกะ ขัวนี่ก็แน่นหนาเด้อพี่น้องเอ้ยสะพานนี่กะ รถตู้กระบะ ผ่านได้เบิด รถไถนา ขึ้นได้เบิด โอ้ยสวยงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อากาศก็ยังเย็นอยู่ แดดออกตะเวนขึ้นก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ พี่น้องบ้านเฮาก็สิได้น้ำจากท่านี่ขึ้นมาใช้เนาะ ที่เห็นในเป็นลักเป็นเสาอยู่นี่คือ เสาใด สำหรับไดน้ำขึ้นไว้ใช้ อายหมอกก็ยังมีอยู่ บรรยากาศก็ยังเย็นฉ่ำอยู่ พี่น้องเฮาก็หาอยู่หากินตามแคมน้ำ ใส่มอง ใส่ปลา อันนี้เพิ่นก็สิเตรียมตัวไปนาส่งเบิ่งเนาะ ยังทันได้แล้วบ่
ยัง
เกี่ยวก็ยังทันได้แล้วบ่
เกี่ยวหั่นแหละ
อ๋อ
เกี่ยวหาที่
เออ ไอ้น้องเฮาก็สิดังไฟเนาะผิงตอนเช้า อากาศเย็น เออเฮาสิมาเบิ่งไอ้ เฮาสิมาเบิ่งไอ้ ผู้เฒ่าเพิ่นในผิงไฟนะ อย่าเว้าแต่ผู้เฒ่า ข่อยกับผิงเอ้าข่อยว่านึ่งข้าวแล้วบ่แม่นบ่
เออหนึ่งปลาร้านเขาห้าง
อ๋ออันนี้นึ่งข้าวห้าง เออข้าวห้างนี่จังใดเขาบางบางคนเขาก็บ่เข้าใจเด้ว่าเป็นหยังคือเอิ้นข้าวห้าง เอาข้าวที่มันบ่ทันได้สุกหลายเนาะมันทันพอได้เกี่ยว
เออ
เลยเหมาหั่นเนาะ
เออก็เลยเหมามาห้าง
เออเอามานึ่งแบบนี้
เออ
ให้มันแตกเด้อพี่น้องเด้อให้มันสุกเจ้าคือบ่เอาแนวปกน่ะ
เออยังมาปุ๊ก
มันยังบ่ทันได้ปก
น้ำฮอดก่อนมาปุ๊ก
แล้วก็พอมันแตกรู้สึกว่ามันสุกแล้วก็เอาไปตากพี่น้องเอ้ย เอาไปตากแดดให้มันโอ้ยนี่แหละบ่อยากผิงไฟผิงไฟกับควัน
ขวัญไทยชนะ
เขาบอกว่า คันเป็นควันควันไฟไอ้มาหาแล้วมันขี้ไล่ แสดงว่าเจ้านี่ขี้ไล่แหงแล้วพวกเราเว้ย หุ่นเซ็ตน้ำมูกน้ำลายแหละ เออ <coughs>
ไฟมาถึง
นี่แหละบรรยากาศบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากับผิงไฟ
งานเช้าได้เจ็ดสิบ
ได้เจ็ดสิบสี่เขาเจ้าเอาไปสี่สอบ นี่แหละ ธรรมชาติบ้านเฮานั่งผิงไฟ
ว่าบ่เฮ็ดแต่นะยายนะ
ยามเช้า โอเคสำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพี่อันนี้ก็คนหล่อ อันนี้ก็คนหล่อ เพิ่นนี่บ่สนใจเด้อเพิ่นบ่สนใจเพิ่นแอบยิ้มข้างในได้เนี่ยฮัลโหลสบายดียิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย
ไปกู
เออ
ใจหน่อย
บอกยาแล้ว
โอ้บ่สนใจนะไผเบิดเพิ่นว่า
ไป